สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ แม่แก้ว คุณแม่ณเดชน์แจกเลขเด็ดให้โชคแฟนคลับ งานนี้เข้าเป้าเต็มๆ แก้วคุณแม่ณเดชน์แจกเลขเด็ดให้โชคแฟนคลับก่อนวันหวยออก หลังเข้าทำบุญที่วัดเซียนแปะ จังหวัดปทุมธานี งานนี้เข้าเป้าเต็มๆ เรียกว่าถ้าใครติดตาม IG ของแม่แก้ว คุณแม่ของพระเอกสุดหล่อณเดชน์คุกิมิยะ ก็เห็นว่าแม่แก้วชอบไปทำบุญเป็นประจำ โดยล่าสุดแม่แก้วได้ไปร่วมทำบุญที่วัดศาลเซียนแปะ วัดศาลเจ้า จังหวัดปทุมธานี พร้อมกับถ่ายภาพลงในอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุข้อความว่ากราบสาธุ สาธุ สาธุ โดยหนึ่งในภาพที่แม่แก้วได้โพสต์ลงใน IG นั้น จะมีภาพของพานใส่ผลไม้พวงมาลัย พร้อมกับตัวเลขที่ติดไว้ในพาน ซึ่งก็คือเลข 768 ซึ่งก่อนหน้าที่จะประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นเหล่าแฟนคลับและคอหวย ก็ไม่พลาดที่จะนำตัวเลขดังกล่าว ไปซื้อหวยเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆเพื่อต่อทุนในชีวิต โดยหลังจากที่ประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วปรากฏว่าเลข 68 ดังกล่าว ไปตรงกับเลข 2 ตัวท้ายของรางวัลที่ 1 ซึ่งทำให้มีแฟนคลับหลายคนถูกรางวัล พร้อมกับเข้ามาขอบคุณแม่แก้วที่ให้โชคในครั้งนี้ ขอบคุณข้อมูลจากทีนิวออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ